ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3
ค่ะถือว่า ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปเรามาต่อกันที่การแสดงของ เพื่อนเพื่อนม.6 กันต่อเลยดีกว่านะคะณลำดับต่อไปนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์กองทองนะคะมาจาก ค่ะการแสดงนะคะ จะเป็นห้องไหนนะคะ ลุ้นห้องตัวเองนะคะ
พอมาสนุกกับ ทีมงานนะครับม.6
ค่ะ
สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ คู่นะคะทับคู่
ทับคู่มากนะคะเมื่อกี้เป็นทับขี้แล้ว
การแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ4ค่ะ
ค่ะ ทับสี่นะคะ ค่ะวันนี้
ชื่อชุดการแสดงเลยนะ
ชื่อชุดการแสดงนะคะ วันของครูค่ะ
ไม่เหลือซาก
รางวัลของครูนะคะ
ขายดีครับอันนี้ขายดี
มีอะไรต้องของครูแน่นอนนะคะ
น้ำลายยืดเลยนะ ไปแล้ว
มาแล้วนะคะเพื่อนๆ6/4นะคะ
จานมัน
พร้อมมากๆเลยนะคะ
ไอ้นั่นมันหนึ่งไม่ช่วยมันหนึ่งจาน
ช่วยไปติดต่อโรงเรียนไทยได้หรอ
กันไหนครับเรียนกันไหนครับ
ตำรวจก็สีซุกแล้วแต่มันอยากไป
ทำไมอาจารย์บอกให้มันเรียน
ก็ อยู่กับฝ่ายปกครองครูไม่ได้ มีส่วนตรงนี้ เดี๋ยววันจันทร์ก็ถามอีกทีว่ายังไง
วันนี้ก็มีการแสดงนะคะหลากหลายชุดการแสดงค่ะแต่ละห้องก็เตรียมมานะคะ
จ๋า
อาจจะมีร้องเพลงมีเป็นละครอะไรอย่างนี้นะคะแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วแต่ความคิดความสร้างสรรค์ของแต่ละห้อง
จะคุยเรื่องณัฐวุฒิ
แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงเราก็เป็น6 ทับ
คุยกับเพื่อนแล้วเมื่อกี้
มชั้นม.6 อย่างเหมือนกันนะคะอย่าง6/8 อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนก่อนเดี๋ยวมาคุยอีกรอบ
ชมตลอดเลย จริงๆนะคะซึ้งจริงๆแล้วเนี่ยแบบไม่เคยเห็นภาพแบบนี้จาก6/8จริงๆค่ะ เอาใจ6/ม.6ไปทุกคนเลยม.6/4
ชั้น6/4ขึ้นมาเลยค่ะ
พร้อมแล้วนะคะสำหรับการแสดงของนักเรียนชั้นม.